สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนะคะอ่ะเดี๋ยวเด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่ ห้าจุดสี่ นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูใยไหมก่อนนะลูกนะ การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ เขียนส่วนที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหา อ่ะทีนี้เด็กๆจะเด็กๆดูนะคะ ดูภาพนะคะ ตอนนี้ภาพของเรามีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง นี่คือเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ขุนนะ ขุน ในมือขุนถือถุงปลาอยู่นะคะ มีปลาด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สามตัวนะคะ แล้วก็มีตู้ปลานะคะ มีตู้ปลาในตู้ในตู้ปลามีปลาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ในตู้ปลามีปลาทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ จากภาพที่เราเห็นนะ เราจะนำภาพนี้ค่ะไปสร้างโจทย์ปัญหาทั้งการบวกและการลบด้วยกันนะคะ เราจะไปสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันก่อนนะคะ โจทย์ปัญหาการบวก อ่ะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ โจทย์ปัญหาการบวก ขุนมีปลาในตู้ปลาสิบตัว ซื้อมาอีกสามตัว อ่า เราจะสร้างโจทย์เราได้ เราได้ภาพมันแล้วเราจะถามว่ายังไงคะ ขุน มี ปลา ทั้งหมด กี่ตัว อ่ะ เรียบร้อย ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สอง ขุนมีปลาในตู้ปลาสิบตัว มีปลาในถุงสามตัว เห็นไหมคะ เมื่อกี้เขาใช้คำว่าอะไรนะคะ ซื้อมาอีกใช่ไหม พอข้อที่สองเขาใช้คำว่ามีปลาในถุง เราสามารถแต่งประโยคนะคะ โจทย์ปัญหาการบวก หรือโจทย์ปัญหาการลบได้แล้วแต่เราเลยนะคะ ตามที่เราชอบได้เลยนะลูกนะ อันนี้เราจะถามว่ายังไง อ่ะ ถามว่ายังไง เดี๋ยวให้เด็กๆถามด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้โจทย์ปัญหาการลบค่ะ โจทย์ปัญหาการลบ ขุนมีปลาทั้งหมดสิบสามตัว เขาเอาปลาทั้งหมดมารวมทั้งในตู้แล้วก็ในในถุงใช่ไหมคะ นำไปให้เพื่อนสามตัว อ่าอันนี้ภาพภาพที่ปลาในถุงสามตัวเนี่ยเขาบอกว่าขุนเนี่ยจะนำไปให้เพื่อน เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาการลบอันนี้คืออะไรคะ ขุนเหลือปลากี่ตัวใช่ไหมคะ อ่าข้อสองนะคะ ขุนมีปลาในตู้ปลาสิบตัว มีปลาในถุงสามตัว อ่าเด็กๆแต่งต่อนะคะ ว่าเราจะจบยังไงให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบอ่าทีนี้มาดูต้นกล้า ต้นกล้านะคะ ต้นกล้าเนี่ยมี มีอะไรบ้างในนี้ลูกก็ดูนะคะ ว่าต้นกล้าเนี่ย มีสมุดอยู่ที่ตัวเองถือเนี่ย กี่เล่มนะคะ แล้วก็มีสมุดอยู่บนอยู่ในชั้นวางเนี่ยกี่เล่ม นะคะ เด็กๆดู รูปภาพได้เลยนะคะ แล้วก็สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบด้วยตัวเองนะคะ ในนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาให้เราสร้างโจทย์ปัญหาการบวก แล้วก็ให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ให้สร้างโจทย์ปัญหาการลบและเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เด็กๆทำด้วยตัวเองนะ ต่อไปที่แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสิบห้า นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ อ่านตามคุณครูนะคะ สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ ในข้อนะคะเขากำหนดประโยคสัญลักษณ์ให้เรามานะคะ แล้วก็ให้เราสร้างโจทย์ปัญหานะคะอ่ามาดูที่ข้อหนึ่งก่อน สิบ บวกเจ็ด สิบ บวกเจ็ด ใครดีใคร เด็กๆก็ลองคิดดูว่าใคร คุณพ่อ คุณแม่ ชาลี ภูผา ใบโบก ใบบัว บวกนะคะ บวกทำอะไร สถานการณ์จะเป็นยังไง ถึงจะเป็นการบวกนะคะ บวกไปอีกเจ็ดนะคะอ่ะแล้วก็ข้อต่อไปคือ ยี่สิบ ลบหก เท่ากับจำนวนใด อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าสถานการณ์การลบจะเป็นยังไงนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดให้อ่ะมาที่หน้าสุดท้ายแบบฝึกท้าทาย อ่านข้อมูลต่อไปนี้ แก้วตาเก็บไข่เป็ด ได้ดังนี้ อ่านตามคุณครูนะคะ วันแรกเก็บได้หกฟอง วันที่สองเก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟอง วันที่สามเก็บได้น้อยกว่าวันแรกสองฟอง เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะ วันที่สองเก็บไข่เป็ดได้กี่ฟอง อ่า วันที่สองเก็บไข่เป็ดได้กี่ฟองล่ะ เขาบอกว่าเก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟอง เก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟอง เราต้องรู้ก่อนว่าวันแรกเก็บได้กี่ฟอง วันแรกเก็บได้หกฟอง เก็บได้มากกว่าวันแรก แสดงว่าบวกหรือลบ มากกว่าเนี่ยบวกใช่ไหมคะ บวกสี่เท่ากับ จำนวนใดนะคะ จำนวนใดก็คือช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือใช้สี่เหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วตกลงวันที่สองเก็บได้กี่ฟองล่ะ เก็บได้สิบฟอง อย่าลืมนะคะ ต้องเขียนตอบเป็นตัวเลขไทยเสมอ ใครเขียนเป็นเลขอาราบิกมาโดนตีมือนะคะ ตรงตอบตอบตรงนี้ต้องเขียนเป็นตัวเลขไทยเสมอนะอ่ะข้ออื่นๆเด็กๆทำกันเองนะคะ อีกสองข้อสุดท้ายนะคะ สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหัวข้อที่เท่าไหร่คะ ห้าจุด สิบสี่ และ ห้าจุดสิบห้า นะคะ แบบฝึกหัด หัวข้อที่ ห้าจุดสิบสี่ และ ห้าจุดสิบห้า การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ แล้วก็การสร้างโจทย์ปัญหาจากสัญลักษณ์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ